<Yeah. S 2> 老婆你好，性感，嗯听得เขินอยู่ใช่ไหมเขินเฮ้คุยกัน老婆我พ亲你เยอะใ a รทิ yeah. ่ <did> You don't say thank you อ m m You understand what is You you understand าวีโอเคโอเคอืมอ่าย u อันเดอร์สแ t น is ด h สอ is? ์วอตอีส์ลูกผัวใจ哪里ใจพัทยา yeah. เยอ h ไอสปีกอยู่เข้าใจเยลูกผั is wife ก็กกดอยู่นะ, <laughs> ะกาวีมันก็ดีอยู่นะกาวีนี่ที่กูดกกดแย่แย่